ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาอีกแล้วจ้ะกับ Time to be Happy Channel จ้ะพี่น้อง อ่ามื้อมื้อนี้เล็กอ่าเล็กเล็กสิไปบ้านหมู่จ้ะบ้านหมู่พ่อใหญ่จ้ะพี่น้อง ไอ้เฮ็ดเฮ็ดกับข้าวเล็กเฮ็ดไอ้ต้มอ่า อิหยังก่อนล่ะ เราบอกเราบอกให้เล็กเฮ็ดไอ้ต้มต้มยำไก่จ้ะพี่น้องขายให้เพิ่น <laughs> พอได้ค่าพอได้ค่าขนมนิดๆหน่อยๆล่ะจ้ะพี่น้องแล้วว่า เฮ็ดไปเลยว่าซั่นเดี๋ยวผมจ่ายเงินเจ้าดอกว่าซั่นแล้วว่า <laughs> จ้ะพี่น้องเล็กก็เลยเฮ็ดอ่าต้มยำจ้ะมื้อนี้ก็เลยสิไป ไปพุ่นจ้ะพี่น้องใช้เวลาเดินทางประมาณสอง สองชั่วโมงกว่าจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิไปเว้าเรื่องอ่าเรื่องอิหยังเรื่องตกบงตกเบ็ดอิหยังเพิ่นขายเบ็ดให้กันนะจ้ะพี่น้องขายเบ็ดให้กันบาดนี้ เพิ่นก็เลยบอก เพิ่นก็เลยบอกพ่อใหญ่ให้ไอ้ให้เล็กเฮ็ดไอ้ซุปไปให้เพิ่นจ้ะพี่น้องเพิ่น ขาย <laughs> ขายให้เพิ่นเล็กสิเอาจักบาทก็จั่งมาคิดเอาเงินว่าซั่นจ้ะพี่น้อง เล็กเฮ็ดแล้วเดี๋ยวเล็กสิใส่กล่องจ้ะพี่น้องใส่กล่องแต่ว่าอยู่พุ่นอยู่พุ่น Wi-Fi สิบ่ค่อยบ่ค่อยดีปานใดเดี๋ยวเล็กสิ เดี๋ยวเล็กสิพยายามเก็บภาพมาให้พี่ๆน้องๆเราเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ไกลเติบอยู่จากจากบ้านเล็กจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาต้มยำไปเอาต้มยำใส่ใส่อันนั้นจ้ะพี่น้อง ใส่อันนั้นโอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเล็กมาจ้ะ เดี๋ยวไปเอาไอ้ เดี๋ยวไปเอาไอ้ต้มยำใส่ใส่ใส่อันนั้นเพราะว่ามันเอายกหม้อไปบ่ได้ รถก็สิเต้นดึงเต้นดึง <laughs> จ้ะพี่น้องเดี๋ยวน้ำก็สิเฟียดออกเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเอา หาแนวใส่ก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้าพี่น้องเล็กย่านเอาใส่นี่อยู่จ้ะเอาใส่นี่เดี๋ยวเอาอันนั้นปิดเอาจ้ะ คัน ถ้าเล็กสิเอาใส่ใส่หม้อก็ย้านมันคล้ายๆว่าเวลาเราขับรถไปเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งเต็มหม้อพี่น้องจ้ะ เต็มหม้อเลยจังว่าเล็กสิเฮ็ดจั่งใดซั้นเดะว่ามันสิพอบ่ มันต้องได้ใส่ถุงสองถุง เอ้ยต้องได้ใส่ไอ้นี่สองอันนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเต็มหม้อเนาะ อุ้ยฮ้อน อุ้ยเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง อืม เดี๋ยวเล็กเทอันนั้นอีกก่อนพี่น้อง พี่น้อง เอาน้ำ เอาตัก ตักน้ำใส่ก่อนจ้ะ คันสิเทเลยมันก็ย้านมันเหี่ยพี่น้อง ต้มยำไก่ ตอนแรกเราเราอยากกินต้มยำกุ้งล่ะจ้ะพี่น้อง เล็กมีแต่กุ้งตัวน้อยๆจ้ะ เล็กก็เลยบ่เอาใส่ให้เพิ่น เอาจักบาทดีเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> หารายได้ หารายได้พอได้ค่าขนม บ่ได้สนใจเด้พี่น้องเนาะ เงินเนาะ <laughs> ไอ้หมู่ หมู่พ่อใหญ่ก็ซ้ำจ้ะ เราบอก เราบอกเนาะ เราว่าเดี๋ยวสิจ่ายเงินดอกว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวจะจ่ายเงินจ้ะ เลยทำ อุ้ยไก่ตอนบักใหญ่จ้ะพี่น้อง พออยู่ดอกว่าเล็กว่าหม้อนี่ หุงข้าวพร้อมเด้จ้ะพี่น้อง มีข้าวหุงพร้อมจ้ะ หุงข้าวไปนำ กะว่าเพิ่นคล้ายๆว่ากะว่ากะว่าเพิ่นสิบ่เฮ็ดกับข้าวเลยจ้ะ เบิ่งทรงเพิ่นสิบ่เฮ็ดกับข้าวเลย คือว่า คือว่าสั่งเล็กไปนี่ก็คือไปฮอด ไปฮอดเพิ่นก็สิเอาไว้กินนะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เนี่ยอาจสิ เอ่อ ส่ำกินนำกันล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเลาก็สิ เลา เลาก็สิตั้งให้เงินเล็กไปซื่อๆล่ะจ้ะ เพิ่นเหลือโตนซาดจ้ะ เพิ่นเหลือโตนซาด เพิ่นก็สิตั้งให้ซื่อๆจ้ะ โอเค เทแล้วพี่น้อง เล็กหวังว่าคงสิบ่เหี่ย โอ้ย พอดีล่ะจ้ะพี่น้อง บ่เต็ม บ่เต็มพี่น้อง ย่านน้ำไอ้ ย่านน้ำซุปกระเด็นใส่ตาเจ้าของอยู่ อืม สุดยอดเลยค่ะ พอดีเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ บ่แน่น ตอน ตอนเล็กเฮ็ดเสร็จพี่น้อง ตอนเล็กเฮ็ดเสร็จไอ้ใหม่ๆเนาะ เทวดาย่างเข้าครัวซิมแล้วซิมอีก <laughs> จ้ะพี่น้อง เล็กก็เลยบอกว่า อย่าซิมดูหลายมันสิเบิดว่าซั่นแนวเราว่า เอามันก็ต้องผมซิมก่อนว่าซั่นจ้ะพี่น้อง ที่แท้เราอยาก เรามากมักกินจ้ะพี่น้อง แต่แต่พ่อใหญ่นั่นเราเราเรากินเผ็ดบ่ได้เล็กก็เลย เล็กก็เลยบ่บ่บ่เฮ็ดพริกเผ็ดปานใดบ่ใส่พริกหลาย แต่ว่าถ้าถ้าสมมุติเล็กกินกับพ่อใหญ่สองคนนี่สิใส่พริกหลายจ้ะพี่น้อง
Was a little bit of uh,
โอเคจ้ะพี่น้อง อ่า เดี๋ยว
Democratic base that wants to see
จังใดเดี๋ยว เดี๋ยวเล็กเก็บภาพมาให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เก็บภาพบ่รู้ว่าสิเก็บได้หลายปานใดจ้ะพี่น้องจ้ะ
Green jobs Secretary Kerry gave
โอเคจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องจ้าพี่ๆน้องๆเฮาก็พากันดูแลสุขภาพเด้อจ้าพี่น้องจ้า
Van Jones to be the green jobs czar.
แล้วก็ โอ้ยเสียง
That whole thing didn't work out all that well.
เสียง ไอ้คันเราลงมาเป็นจั่ง ซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง
So I, I think the, the president has clearly taken real actions, like uh, on the Keystone Pipeline.
คันเรา ลงมานี่เสียงบ่เคยนี่ โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย เสียง เราเปิดไอ้นั่น จ้ะเดี๋ยว
He's actually gotten back in the Paris uh, agreement so that there's some real action.
ย่านใจหายให้คนอยู่จ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้อง
But a lot of this is actually talk
บ๊าย บายเอาไว้ส่ำ นี้ก่อนจ้ะพี่น้องพ้อ
to make the Democratic base feel like the president is acting on their issue.
กันคลิปหน้าจ้ะ
Yeah, well, as we've said many times, the biggest things happen through legislation in Congress and with such slim majorities that
Oh, perfect. Yeah, perfect.
uh, there was concern about how this would be packaged and
Very smart. Yeah.
Yeah.
trying to use reconciliation on something like climate change, somehow saying it's a budget item now.
Mm. See? So good.
The the first time I think I, I think I gonna do like this, but
Again, this is a situation
No.
no, not smart.
where I think
Yeah,
to Biden's point,
because I scared น้ำมันเปียกอะ
has several
แบบนี้
things they're going to have a bunch of deep ramifications.
Put it in this one.
Yeah, I have over there.
Aha, okay.
Going to have solutions on climate.
No, not a big one.
About science,
Take this small one.
Yeah, I have the small one over there.
technology. It's not going to be about
Oh,
No, you didn't.
tweaking the American national gas, uh, natural gas industry.
yeah, yeah,
Take the small one, put it inside.
yeah, small one.
Very smart.
And uh, the rice I I can take like that.
The other, even you know, this approach that was originally
Yep.
Yeah.
favored, uh, we would have had a much more extended timeline. Instead, they just have a